การยุบสภานะครับ ตอนนี้การเมืองกำลังร้อนแรงนะครับ แล้วก็ก้าวไกลนะครับ ก็มีความพร้อมในการเปิดตัวผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อแล้วนะครับ รวมทั้งในวันพุธที่จะถึงนี้ก้าวไกลจะมีการเปิดตัวทีมเศรษฐกิจของพรรคด้วยนะครับ กระบวนการหาสส ระดับบัญชีรายชื่อของพรรคนั้นมีการเปิดเผยชื่ออย่างไม่เป็นทางการมาแล้วนะครับ แต่เมื่อเป็นการเปิดเผยชื่ออย่างไม่เป็นทางการก็ยังไม่สามารถเล่าให้ผู้ชมฟังได้นะครับ มีที่น่าสังเกตด้วยว่าสสบางคนที่เราพอจะรู้จักนะครับ รอบนี้ไม่ถูกส่งลงบัญชีรายชื่อในนามพรรคก้าวไกลนะครับ ซึ่งก็อาจจะมาจากการ ต้องการยุติบทบาททางการเมืองของตัวเองนะครับ หรือว่ามาจากการประเมินของพรรคในทางใดทางหนึ่งไม่ทราบได้ขณะเดียวกันนะครับ
มีรายชื่อคนใหม่ๆโผล่เข้ามาจำนวนมาก
เพื่อไทยนะครับ30 บาทตายหาทุกโรคนะครับ ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าเป็นการด่าที่ไม่พอใจพรรคเพื่อไทยหรือเป็นการด่าที่อดีตคนรักของตัวเองย้ายมาสังกัดพรรคเพื่อไทยแล้วก็เลยมีอารมณ์แค้นพรรคเพื่อไทยนะครับเดี๋ยวเราฟังความชุลมุนเละเทะที่ทำเนียบรัฐบาลวันนี้กันดูครับ TV Overview YouTube Voice TV เว็บไซต์ voicetv.co.th โทรทัศน์ดาวเทียมช่องต่างๆนะครับ วันนี้นะครับวันที่ประชาชนทั้งประเทศรอคอยมานานพร้อมกับเสียงสาปแช่งพลเอกประยุทธ์นะครับ โอกาสในการจะได้ปลดปล่อยความไม่พอใจรัฐบาลมาถึงแล้ว หลังจากที่พลเอกประยุทธ์นะครับและคุณวิษณุมีการพูดถึงเรื่องวันยุบสภาคุณแสวงบุญมีเลขากกต.ก็ได้พบกับคุณวิษณุใช้เวลาประมาณ 45 นาทีเปิดเผยตอนเกือบ 10 โมงวันนี้ว่า รองนายกรัฐมนตรีวิษณุเครืองามเชิญมาถามขั้นตอนของการยุบสภาว่าเมื่อมีการยุบสภาแล้วครม.จะทำหน้าที่อะไรได้บ้างตามมาตรา 169 นะครับซึ่งมีรายละเอียดที่แตกต่างกันดังนั้นกกต.เข้ามาที่ทำเนียบรัฐบาลแล้วเพื่อบอกถึงบทบาทหน้าที่ของรัฐบาลตามรัฐธรรมนูญฉบับนี้ปี1มาตรา 169 นะครับความเคลื่อนไหวชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆนะครับนอกเหนือจากนั้นนะครับคนสำคัญประมุขสูงสุดของฝ่ายนิติบัญญัตินั่นก็คือคุณชวนหลีกภัยซึ่งเป็นหนึ่งในสถาบันหลักนะครับ3สถาบันของหลักการแบ่งแยกอำนาจอันประกอบด้วยฝ่ายนิติบัญญัติฝ่ายบริหารตุลาการวันนี้ก็ออกมาแถลงข่าวนะครับลา ทำงานในสภานะครับ สถานภาพของสภาเป็นครั้งสุดท้าย คุณชวนมีการประกาศหลายเรื่องนะครับ เรื่องที่หนึ่งคือคุณชวนบอกว่าเลือกตั้งครั้งหน้าคงไม่กลับมาทำงานในลักษณะประธานสภาต่อไปอีกแล้ว ครั้งนี้คงจะเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ แล้วก็บอกต่อนะครับว่าก็เป็นเรื่องภูมิใจที่รอบนี้สภาอยู่มาได้ครบ 4 ปีนะครับ ฝ่ายนิติบัญญัติทำหน้าที่ได้อย่างครบถ้วนหากไม่นับกฎหมายที่ยังค้างอยู่เช่นกฎหมายกัญชานะครับ โดยภาพรวมก็ถือว่าเป็นการทำงานที่ค่อนข้างดี แล้วก็มีการเปิดเผยเรื่องซึ่งเราไม่เคยทราบมาก่อนนะครับ นั่นก็คือในรอบ 4 ปีที่ผ่านมานั้นคุณชวนในฐานะประธานสภา ส่วนใหญ่จะนั่งดำรงตำแหน่งประธานสภาด้วยตัวเองนะครับคุณชวนบอกว่าเป็นเพราะว่ารอบนี้ไม่มีการเลือกตั้งมา 5 ปี ดังนั้นมีสสใหม่เยอะก็เลยต้องการทำงานด้วยตัวเอง แล้วคุณชวนเปิดเผยข้อมูลใหม่ ซึ่งอันนี้ไม่ได้เป็นการโอ้อวดของคุณชวนนะครับ เพราะว่าเพิ่งจะมาประกาศในวันที่จะพ้นจากตำแหน่งว่าไม่เคยใช้ตำแหน่งประธานสภาเดินทางไปต่างประเทศเลย ซึ่งถือว่าเป็นสปิริตที่น่าชื่นชม เพราะว่าวิสัยของนักการเมืองนะครับไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองเกรด A เกรด B หรือเกรดริ้วล้อนะครับความต้องการใช้เงินหลวงเดินทางไปต่างประเทศ ถือว่าเป็นเรื่องที่เขาชอบทำกัน ดังนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ต้องชื่นชมคุณชวนนะครับบอกว่าตั้งแต่ดำรงตำแหน่งประธานสภาไม่เคยใช้เงินหลวงไปต่างประเทศเลยนะครับ เพราะว่าต้องการจะควบคุมประธานการทำงานในสภาให้มากที่สุด แล้วก็มีการพูดถึงเรื่องแนวโน้มการเมืองนะครับ คาดการณ์กันว่าเลือกตั้งครั้งหน้าพรรคการเมืองคงจะลดลงรัฐบาลคงไม่มี 19 พรรคอีกต่อไปอีกแล้วนะครับ แลนด์สไลด์จะเกิดขึ้นหรือไม่คุณชวนบอกว่าก็ต้องไปดูกันตามโพลนะครับ ยังไม่สามารถคาดหมายได้ว่ารัฐบาลชุดหน้าใครจะจับมือกับใคร คุณชวนบอกว่าเชื่อว่าสื่อมวลชนคงรู้ดีกว่าว่าใครจะจับมือกับใครล่วงหน้ากันแล้ว ถึงจะปฏิเสธกันไปเบื้องหลังเป็นอย่างไรประชาชนก็รู้กันดีขณะที่พลเอกประยุทธ์นะครับ วันนี้บรรยากาศที่ทำเนียบเต็มไปด้วยอารมณ์ที่ขึ้นขึ้นลงลงนะครับ พอผู้สื่อข่าวถามเรื่องยุบสภาก็บอกว่าให้รอไปก่อนนะจ๊ะแล้วก็ยิงมุกขอให้รอรอรอขณะเดียวกัน เมื่อผู้สื่อข่าวเขาถามต่อว่ากังวลไหมกับการเห็นพลเอกประวิตรกับคุณอนุทินกินข้าวกันนะครับ ซึ่งคุณอนุทินก็ประกาศด้วยว่าเป็นการไปคุยนะครับเรื่องการเมืองนะครับ ซึ่งผมก็พยายามจะสอบถามคนที่เกี่ยวข้องนะครับในรูปดังกล่าวทั้งหมดว่าคำว่าคุยในเรื่องการเมืองหมายถึงอะไรก็ได้ความว่าเป็นการคุยกันเรื่องจับมือทางการเมืองนะครับ พอถามต่อนะครับจากคนในรูปที่เกี่ยวข้องว่าจับมือทางการเมืองแปลว่าอะไรนะครับ ก็ได้การเมืองหรือบรรยากาศทางการเมืองนั้นพลเอกประยุทธ์เต็มไปด้วยความหงุดหงิดเต็มไปด้วยความเกรี้ยวกราดและเต็มไปด้วยความไม่มั่นใจในการประกาศตัวเองเป็นแคนดิเดตนายกของรวมไทยสร้างชาติ ไม่สามารถตอบได้นะครับเรื่องอนาคตของตัวเองสสบัญชีรายชื่อหรือจุดเด่นแต่อย่างใดนะครับขณะที่พลังประชารัฐเมื่อวานไปลงพื้นที่ที่เชียงใหม่นะครับแน่นอนว่าพลเอกประวิตรอาจจะมีความมั่นใจในการกินข้าวจับมือกับคุณอนุทินแต่การลงพื้นที่ที่เชียงใหม่นั้นถือว่าไม่ประสบความสำเร็จนะครับ คนฟังมาน้อยเกินคาดนะครับ มีรายงานว่าคนฟังมาไม่ถึง 700 คนเวทีเลิกเกือบจะเร็วกว่ากำหนด ชาวบ้านไม่รอฟังแม้กระทั่งตอนที่พลเอกประวิตรพูดนะครับ และในสุดแล้วนั้นคุณรัฐยอมรับเองว่าคนมาน้อยแต่อธิบายว่าเพราะว่ามันเกิดเหตุการณ์พายุลูกเห็บนะครับแล้วกลางคืนด้วยชาวบ้านก็เลยรีบกลับบ้านกันมีแค่ความฮือฮากรณีคุณชัยวุฒนาคมานุสรณ์ปราศัยอย่างดุเดือดด่าพรรคเพื่อไทยนะครับ30 บาทตายหาทุกโรคนะครับ ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าเป็นการด่าที่ไม่พอใจพรรคเพื่อไทยหรือเป็นการด่าที่อดีตคนรักของตัวเองย้ายมาสังกัดพรรคเพื่อไทยแล้วก็เลยมี แค้นพรรคเพื่อไทยนะครับเดี๋ยวเราฟังความชุลมุนเละเทะที่ทำเนียบรัฐบาลวันนี้กันดูครับ
ผมจะเป็นรัฐบาลอยู่เลยเนี่ย เราจะเลิกกันเป็นรัฐบาลเลยหรือไงมีเรากี่คนจะเมื่อไหร่เหมือนกันนะเราก็ต้องเป็นรอเลือกตั้งใช่ไหม
เมื่อสักครู่นี้ค่ะกกตออกมา อาจจะพูดถึงเรื่องของอำนาจพรบรักษาการ
ก็บอกให้เดี๋ยวก็ออกเดี๋ยวก็ออกออกเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละนะ ก็รอ ไงรอพรุ่งนี้วันนี้ก็ไปประชุมกกตมาแล้วนะเดี๋ยวพรุ่งนี้คงชี้แจงอะไรกกตนะ เขาไปทานข้าวด้วยกันไม่ใช่เหรอทำไมเขาทานข้าวเขาไปไหนก็ต้องคุยด้วยหมดเลยแต่พี่ไปทำอะไรมาพี่ไปกินข้าวเพราะอะไรพี่กินข้าวกับเขาทำไมผมไม่ใช่คนแบบนั้นนะผมไม่ใช่แบบนั้นผมไม่ใช่ คุณก็คิดเอาเองหมดนั่นแหละ ไม่ได้นั่งอยู่เขาคุณก็ไม่รู้พูดอะไรกันผมก็ไม่ทราบผมไม่รู้เขาจับมือเลยจับว่า
คุณอนุทินให้สัมภาษณ์ว่าได้ไปคุยกับพลเอกประวิตรเรื่องของการ
ก็เขาท่านคุยกันก็ถามคนพูดคนคุยที่ผมไม่ได้คุยด้วยนี่นะ ก็เท่านั้นแหละ แต่ถามอะไรที่เรื่องที่ผมไม่ได้เกี่ยวข้องแล้วกัน
นายกพร้อมร่วมด้วยได้
ไม่ทราบไม่รู้ว่ายังไม่เลือกตั้ง
นั่นคือความเคลื่อนไหวที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับขณะเดียวกันนะครับสถานการณ์ของพรรคเพื่อไทยวันนี้ก็ร้อนแรงนะครับหลังจากที่เมื่อวานนี้มีโพล2โพลโพลหนึ่งเป็นโพลที่คนชอบอ้างว่าเป็นกลางขณะที่อีกโพลหนึ่งนั้นเป็นโพลที่คนชอบประเมินว่าเป็นโพลอวยนะครับแต่ทั้ง2โพลนั้นผลตรงกันคือเพื่อไทยนะครับอันดับ1แพทองธารอันดับ1ทั้ง2โพลอาจจะต่างกันเล็กน้อยแค่อันดับ2คือใครนะครับแล้วอันดับ1คือแพทองธารเพื่อไทยนั้นได้คะแนนกระฉูดขนาดไหนนะครับโพลหนึ่งนั้นอันดับ2อันดับ3คือพลเอกประยุทธ์นะครับส่วนอีกโพลหนึ่งอันดับ2คือคุณอนุทินแต่โดยภาพรวมคือเพื่อไทยขึ้นมาเป็นอันดับ1นะครับน่าสนใจว่าในกรณีของเพื่อไทยนั้น หากสรุปความเคลื่อนไหวในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาหรือว่าจนกระทั่งปัจจุบันเราจะเห็น3จิ๊กซอว์ใหญ่ที่เพื่อไทยใช้เป็น game plan นะครับในการเดินหน้านะครับเข้าสู่ทำเนียบรัฐบาลเกมที่1ก็คือการระดมนักการเมืองกลุ่มบ้านใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มคุณสมศักดิ์เทพสุทินนะครับ สุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะครับกลุ่มโรงแป้งจากโคราชนะครับหรือกลุ่มสนธยาคุณปลื้มนะครับสรวุฒิเนื่องจำนงนะครับทั้งหมดนี้กลับมาเข้ามาสู่เพื่อไทยแล้วและเมื่อนักการเมืองกลุ่มบ้านใหญ่เข้ามานะครับตามทฤษฎีคือนักการเมืองกลุ่มบ้านใหญ่นั้นคือเข้ามาแล้วหวังผลได้นะครับได้สสเป็นกอบเป็นกำนะครับเพราะก็มีโอกาสจะยกจังหวัดสูงเมื่อมีโอกาสจะยกจังหวัดสูงโอกาสจะแลนสไลด์ก็มีมากเป็นธรรมดานะครับนั่นคือ ส่วนที่1นะครับแต่ส่วนที่2ที่จะทำให้จำนวนสสของเพื่อไทยเพิ่มมากขึ้นไปอีกนะครับอย่างที่ผมได้เล่าท่านผู้ชมฟังหลายรอบแล้วว่าเริ่มมีความเชื่อมั่นในฝั่งเพื่อไทยว่ารอบนี้นะครับกระแสความนิยมของคนต่อเพื่อไทยคล้ายๆกับกระแสนิยมพรรคไทยรักไทยในปี 48 ซึ่งตัวเลขอยู่ที่ 377 เริ่มมีการพูดกันว่ารอบนี้จะไปถึง 377 จากการประเมินว่าแต่เดิมยังไม่มีแพทองธารเชื่อว่าได้ 220 220 นี่เป็นตัวเลขซึ่งไม่ใช่แค่เพื่อไทยประเมินเป็นตัวเลขที่แม้กระทั่งพรรคฝ่ายรัฐบาลบางพรรคก็เคยประเมินให้ผมฟังก่อนที่จะมีปรากฏการณ์แพทองธารว่าน่าจะอยู่ที่ 120 ดังนั้นเมื่อมีปรากฏการณ์แพทองธารเมื่อมีปรากฏการณ์เศรษฐาทวีสินนะครับแล้วก็เมื่อมีปรากฏการณ์เปิดนโยบายของพรรคเพื่อไทยหลายต่อหลายเรื่องนะครับซึ่งน่าจะเป็นนโยบายที่จะสร้างคะแนนนิยมได้เช่นนโยบายฟื้น30 บาท พัฒนา30 บาทนะครับหรือว่านโยบายซอฟต์พาวเวอร์นั้นก็จะทำให้คะแนนของเพื่อไทย ลุกลามไม่หยุดมากขึ้นไปอีกนะครับหนึ่งในนโยบายของเพื่อไทยที่น่าจับตามองคือนโยบายที่เรียกว่ากระตุ้นเศรษฐกิจซึ่งในเวทีที่ ระยองและชลบุรีนะครับเป็นอีกครั้งหนึ่งที่เพื่อไทยได้พูดถึงนโยบายสำคัญ2เรื่องที่หนึ่งคือเรื่องของการเติมเงินให้ทุกครอบครัวมีรายได้ไม่ต่ำกว่า 20,000 บาทระยะเวลาในการเติมจะเติมไปเรื่อยๆจนกว่าจะเศรษฐกิจฟื้นนะครับยังไม่ได้บอกนะครับว่าแน่นอนว่าแต่ละครอบครัวรายได้ไม่เท่ากันถ้าครอบครัวหนึ่ง 10,000 ก็จะเติมให้อีก 10,000 เป็น 20,000 ถ้าครอบครัว 18,000 ก็จะเติมให้ครอบครัวนั้น 2,000 เป็น 20,000 แต่ว่าการเช็ครายละเอียดว่าแต่ละครอบครัวจะเป็นอย่างไรการสำรวจจะกินเวลาแค่ไหนเพื่อไทยยังไม่ได้ตอบแต่ทั้งหมดนี้น่าจะเป็นนโยบายที่เพื่อไทยถือว่าเป็นซุปเปอร์นโยบายที่จะสร้างคะแนนนิยมเช่นเดียวกับนโยบายให้เงินในกระเป๋าเงินดิจิทัลนะครับทุกคนที่อายุ 16 ปีมีบัตรประชาชนเมื่อวานนี้คุณณัฐวุฒิใสยเกื้อก็ประกาศว่าเพื่อไทยเป็นรัฐบาลคนไทยจะเงินทองไหลมาเทมานอกจากแต่ละบ้านจะไม่มีบ้านไหนจนกว่า 20,000 บาทนะครับทุกคนที่เป็นคนไทยบัตรประชาชนจะทำให้คนไทยรวยนะครับเราจะมีเงินเข้ามาในกระเป๋าเงินดิจิตอลของเรานะครับเป็นครั้งแรกที่คุณณัฐวุฒิมีการพูดถึงวงเงินไว้ว่าถ้าคนเคยได้จากรัฐบาลพลเอกประยุทธ์เดือนละ700 800ถ้าเป็นกรณีเพื่อไทยน่าจะให้มากกว่านั้นนะครับคุณณัฐวุฒิใช้คำว่าถ้าไอ้พวกนั้นให้700 800ระดับเพื่อไทยไม่มีทางให้ต่ำกว่านั้นอาจจะเป็น 1,000 หรือ 1,500 ด้วยซ้ำไปดังนั้นนั่นคือตัวเงินที่มีการปราศัยหาเสียงไปเรียบร้อยซึ่งก็น่าจะหมายถึงนโยบายที่ไม่เป็นทางการและว่าอย่างต่ำนะครับเงินที่จะเอาเข้ามาในกระเป๋าดิจิทัลของคนไทยทุกคนอาจจะอยู่ที่ 1,000 หรือ 1,500 บาทและจะไม่ต่ำกว่าสิ่งที่พลเอกประยุทธ์ให้ดังนั้นเงินที่จะให้กับครอบครัวนะครับและเงินที่จะให้แต่ละคนโดยตรงนั้นมากกว่าที่รัฐบาลปัจจุบันให้ซึ่งก็จะเป็นจิ๊กซอว์สำคัญที่ทำให้เพื่อไทยทะยานเข้าสู่ทำเนียบรัฐบาลได้มากขึ้นไปอีกและอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดก็ออกมานะครับขอบคุณที่ประชาชนโหวตอันดับหนึ่งให้เพื่อไทยนะครับสะท้อนว่าเพื่อไทยคือความหวังของประชาชนที่จะพาคนไทยหลุดพ้นจากความสิ้นหวังในอนาคตนะครับนั่นก็คือเรื่องของพรรคเพื่อไทยที่มีความมั่นใจมากขึ้นเรื่อยๆนะครับสำหรับผลการเลือกตั้งที่กำลังจะมีขึ้นนะครับตัวเลขจะจบที่เท่าไหร่ยังไม่มีใครรู้อย่างไรก็ตามนะครับมีความเคลื่อนไหวหลายเรื่องที่ต้องจับตามองกันต่อไปนะครับความสับสนอลหม่านเรื่องของการจัดเขตเลือกตั้งนะครับทำให้เกิดปรากฏการณ์ที่ในกรณีพรรคเพื่อไทยเองนะครับมีการขยับเขตเลือกตั้งกรณีคุณสกาวใจภูลสวัสดิ์นักแสดงชื่อดังนะครับซึ่งตอนแรกนะครับเคยจะลงเขตลาดพร้าววังทองหลางอย่างที่คุณอ๋อมพูดไว้ว่าเป็นเขตที่คุณอ๋อมนั้นมีความสนิทสนมกับคุณ พลภูมิวิพัฒน์ภูมิประเทศนะครับซึ่งก็เป็นแกนนำของเพื่อไทยกทมนะครับเป็นเพื่อนกันมานานนะครับดังนั้นพลภูมิเชิญคุณอ๋อมไปลงที่วังทองหลางแต่ว่าเมื่อมีการจัดเขตเลือกตั้งใหม่นะครับก็เขตนั้นนะครับถูกแบ่งไปคุณอ๋อมก็เลยย้ายมาลงเป็นเขตลาดพร้าวบึงกุ่มแทนนะครับผู้สมัครของเพื่อไทยนะครับคุณณัฐ อุ่นชูเวชก็เลยประกาศขอถอนตัวจากคุณอ๋อมนะครับไม่ให้เกิด ขอถอนตัวจากการชิงตำแหน่งในนามพรรคนะครับไม่ให้เกิดความขัดแย้งกับคุณอ๋อมแต่อย่างใดดังนั้นก็เป็นปรากฏการณ์นะครับที่พรรคเพื่อไทยสถานการณ์ก็กระแสยังแรงอยู่ดังนั้นก็เป็นสถานการณ์ที่ความเคลื่อนไหวในพื้นที่ในเรื่องของการจัดทัพผู้สมัครก็เริ่มมีความคึกคักนะครับแต่ว่าในความคึกคักนั้นการที่คนหนึ่งได้ลงคนหนึ่งไม่ได้ลงก็จะเป็นปัญหาตามมาเพราะว่าทุกคนมองตรงกันว่าเพื่อไทยโอกาสได้เป็นรัฐบาลสูงนะครับเมื่อโอกาสได้เป็นรัฐบาลสูงการลงสสในนามพรรคก็หมายถึงโอกาสจะได้เข้าสภาสูงดังนั้นความขัดแย้งก็จะตามมาโดยปริยายต้องดูต่อไปนะครับว่าประเด็นปลีกย่อยอย่างนี้จะกระทบกับแผนการใหญ่ของพรรคเพื่อไทยนะครับในกรณีภาคตะวันออกที่เพิ่งมีการปราศัยใหญ่ที่ชลบุรีระยองนะครับสนธยาคุณปลื้มทายาทกำนันเปาะสรวุฒิเนื่องจำนงนะครับสุชาติตันเจริญซึ่งกำลังจะมานั้นถือว่าเป็นซุปเปอร์บ้านใหญ่ของภาคตะวันออกหวังกวาดภาคตะวันออกให้เพื่อไทยทั้งหมดนั้นสถานการณ์แบบนี้นะครับการเปลี่ยนตัวผู้สมัครแบบนี้จะทำให้ภาคใหญ่นะครับการระดมบ้านใหญ่ดึงคะแนนคนภาคตะวันออกให้เลือกเพื่อไทยแลนด์สไลด์จะได้รับผลกระทบกระเทือนหรือไม่เดี๋ยวเราฟังลีลาคุณณัฐวุฒินะครับกับคำประกาศว่าเลือกเพื่อไทยแล้วเงินไหลมาเทมานะครับเงินกำลังจะหมุนไปนะครับถ้าเลือกเพื่อไทยเป็นรัฐบาลคนไทยมีบัตรประชาชนรวยกันทุกคนดูครับภายในระยะเวลาไม่กี่ปี
สสที่ผ่านมา เขาทำงานให้ภาครัฐบาลทำไมเขาแก้ไขปัญหาไม่ได้ครับ ทำไม่เป็น อธิบายให้ฟังตลอดเวลาว่าทำไมถึงทำไม่ได้ ท่านเลือกเข้ามาให้อธิบายเหรอครับว่าทำไมถึงทำไม่ได้หรือว่าท่านเลือกเข้ามาว่าให้ทำให้ได้ ท่านต้องการคนยังไงครับ เราต้องการคนที่ทำได้ครับ ไม่เอาอีกแล้วครับ ไม่ไหวแล้วครับ พอ8 ปีพอ ผมมีความเชื่อในอำนาจประชาชนรังเกียจรัฐประหารไม่เอาดอกผลของมันด้วย พอเถอะครับ8 ปีที่ผ่านมาขอเลยนะครับผมว่าไม่ไหวแล้ว เงียบสงบใช่ไหมครับเงียบสงบเงียบสงัดนะครับกระเป๋าแห้งด้วย
นางผีเสื้อสมุทรทำท่าอย่างนี้เพราะหวงพระอภัยมณี นายผีเสื้อประยุทธ์ทำท่าแบบนี้เพราะหวงเก้าอี้นายกครับท่านที่เคารพ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากำลังจะเป็นนายกรัฐมนตรีคนแรกและคนเดียวในประวัติศาสตร์ประเทศไทยที่วันยุบสภาจะมีคนจุดประทัดทั่วทั้งบ้านทั้งเมืองร้านขายประทัดทั่วประเทศไทยยอดขายประทัดสูงขึ้นเป็นประวัติการณ์ มีรายงานมาจากหลายพื้นที่ครับ
ว่าขณะนี้นี่คนไปซื้อประทัดตุนไว้ข้างบ้าน กะว่าวันไหนยุบสภาจุดประทัดไล่วันนั้นเลยครับ ภายใน1 ปีแรกที่พรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลเงินในกระเป๋าเงินดิจิตอล จะไหลมาเทมาเข้ากระเป๋าคนไทยผู้ถือบัตรประชาชนตั้งแต่อายุ 16 ปี ไม่ใช่ 16 ปีแห่งความหลังแต่จะเป็น 16 ปีแห่งความหวังร่วมกันทั้งแผ่นดิน ทำไมต้องเอาเงินเข้ากระเป๋าดิจิตอล เข้ากระเป๋าเงินจริงๆได้ไหมไม่ได้เพราะ8 ปีที่ผ่านมาคนไทยกระเป๋าเงินจริงแหกหมดแล้ว ตัวเลขเงินคุณเศรษฐายังไม่บอก หมอพรหมินทร์ก็ยังไม่บอกหมอชลน่านก็ยังไม่บอกหมอสองคนไม่บอกผมเป็นคนไข้ผมจะบอกได้ยังไงแต่ว่าผมคิดเอาแบบบ้านๆนะพี่น้องคิดแบบบ้านๆว่าเงินเนี่ยเขาจะให้ แล้วเขาให้เวลาใช้6 เดือน เวลาใช้เงิน6 เดือนมันจะให้ 700-800 เหมือนไอ้พวกนั้นได้ยังไง บอกว่าให้ใช้เงินภายใน6 เดือนใส่มา 1,500 จะใช้ได้เหรอครับ ถ้าเพื่อไทยประกาศให้เชื่อไว้เลยครับ ไม่ต้องถามว่าหาเงินจากไหนถ้าเพื่อไทยเป็นรัฐบาลมีปัญญามาหาตังค์มาให้ท่านใช้ก็แล้วกัน รัฐบาลจะหาเงินแล้วให้ท่านช่วยกันใช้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  ให้ใช้บัตรประชาชนไปกาเพื่อไทยแล้วรอเอาบัตรประชาชนรับเงินดิจิตอลเพื่อไทยเข้าไป
นั่นก็คือความเคลื่อนไหวของพรรคเพื่อไทยนะครับขณะเดียวกันพรรคการเมืองอื่นๆก็มีความเคลื่อนไหวที่คึกคักนะครับพรรคก้าวไกลหรือพรรคเสรีรวมไทยวันนี้ก็เริ่มมีการออกมาแสดงความเห็นเรื่องความพร้อมของแต่ละพรรคในการเลือกตั้งครั้งนี้เช่นเดียวกับพรรคประชาธิปัตย์ด้วยนะครับรวมถึงพรรคภูมิใจไทยพรรคชาติไทยพัฒนานะครับในกรณีของพรรคก้าวไกลนะครับซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งใน5พรรคการเมืองใหญ่ของประเทศครั้งนี้นะครับก็มีการออกมาแถลงแล้วว่าเรื่องของการยุบสภานะครับตอนนี้การเมืองกำลังร้อนแรงนะครับแล้วก็ก้าวไกลนะครับก็มีความพร้อมในการเปิดตัวผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อแล้วนะครับรวมทั้งในวันพุธที่จะถึงนี้ก้าวไกลจะมีการเปิดตัวทีมเศรษฐกิจของพรรคด้วยนะครับกระบวนการหาสส ระดับบัญชีรายชื่อของพรรคนั้นมีการเปิดเผยชื่ออย่างไม่เป็นทางการมาแล้วนะครับแต่เมื่อเป็นการเปิดเผยชื่ออย่างไม่เป็นทางการก็ยังไม่สามารถเล่าให้ท่านผู้ชมฟังได้นะครับมีที่น่าสังเกตด้วยว่าสสบางคนที่เราพอจะรู้จักนะครับรอบนี้ไม่ถูกส่งลงบัญชีรายชื่อในนามพรรคก้าวไกลนะครับซึ่งก็อาจจะมาจากการ ต้องการยุติบทบาททางการเมืองของตัวเองนะครับหรือว่ามาจากการประเมินของพรรคในทางใดทางหนึ่งไม่ทราบได้ขณะเดียวกันนะครับมีรายชื่อคนใหม่ๆโผล่เข้ามาจำนวนมากนะครับที่น่าจับตามองด้วยเช่นกันนะครับประเด็นที่ก้าวไกลจะเปิดทีมเศรษฐกิจในวันที่ 2 นั้นน่าจับตามองนะครับเพราะก้าวไกลเขาบอกว่าเป็นทีมที่จะครบเครื่องทั้งเศรษฐกิจชนบทการเมืองดิจิทัลเศรษฐกิจสร้างสรรค์เศรษฐกิจระหว่างประเทศคนหนึ่งที่มีการเปิดตัวไปแล้วคือคุณอภิสิทธิ์ไล่ศัตรูไกลนะครับคุณอภิสิทธิ์ไล่ศัตรูไกลเนี่ยหลายคนที่ตาม การเมืองในยุคไทยรักไทยคงจำกันได้เพราะว่าคุณอภิสิทธิ์ไล่ศัตรูไกลเป็นผอ. TCDC นะครับศูนย์เศรษฐกิจสร้างสรรค์นะครับซึ่งก็เป็นองค์กรสำคัญที่เกิดขึ้นในยุคที่คุณทักษิณเป็นนายกอาจารย์พันศักดิ์วิญญรัตน์นะครับเป็นประธานที่ปรึกษานโยบายของคุณทักษิณนะครับในยุคไทยรักไทยนะครับแล้ว TCDC ก็ถือว่าเป็นองค์กรที่เกิดขึ้นในยุคคุณทักษิณปรากฏว่าคุณอภิสิทธิ์ไล่ศัตรูไกลนะครับที่เคยเป็นผู้อำนวยการศูนย์ TCDC เศรษฐกิจสร้างสรรค์ กลายเป็นที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก้าวไกลด้านเศรษฐกิจสร้างสรรค์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งก็ต้องดูต่อไปว่าหลังจากนี้ก้าวไกลนะครับจะมีการเปิดเผยทีเด็ดตรงไหนต่อไปอีกนะครับคุณชัยธวัฒน์วันนี้เขามีการแถลงข่าวนะครับว่าหลังจากนี้ทั้งพิธาลิ้มเจริญรัตน์และธนาธรจะเดินสายทั่วประเทศนะครับ23 มีนาธนาธรจะไปสมุทรปราการ24ทั้งพิธาและธนาธรจะไปชลบุรี25ธนาธรจะไปอำนาจเจริญ26พิธาไปนนทบุรีธนาธรไปยโสธรคุณชัยธวัฒน์ประเมินคล้ายๆกับธนาธรว่ารอบนี้ก้าวไกลจะได้สส มากกว่าที่อนาคตใหม่ได้ในปี 62 เพราะว่าปีนี้นะครับก้าวไกลแข็งแกร่งกว่าอนาคตใหม่เป็นพรรคการเมืองในที่ทำงานในสภาได้ดีที่สุดคุ้มค่าคุ้มภาษีของประชาชนที่สุดซื่อตรงต่อพี่น้องที่สุดเราทำงานตรงไปตรงมาไม่เกรงใจใครแล้วก็บอกต่อว่าทุกคะแนนคือคะแนนที่จะเปลี่ยนประเทศนี้นะครับ มีการพูดถึงเรื่องของการที่คุณศรีสุวรรณจรรยาจะยุบพรรคก้าวไกลด้วยว่าก้าวไกลจุดยืนไม่เอาสถาบันมายุ่งกับการเมืองแต่มักจะมีพรรคการเมืองนะครับรวมทั้งกลุ่มการเมืองต่างๆรวมทั้งฝ่ายความมั่นคงพยายามเอาเรื่องสถาบันมาใส่ร้ายพรรคก้าวไกลนะครับกกต.ได้เตือนกลุ่มที่ร้องเท็จแล้วว่าจะดำเนินคดีส่วนก้าวไกลนั้นยินดีนะครับกับการที่คุณศรีสุวรรณจะมาตรวจสอบเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจเพราะว่าถือเป็นหน้าที่ของพรรคการเมืองนะครับที่จะต้องยอมรับการวิพากษ์วิจารณ์ได้นะครับส่วนคุณศรีสุวรรณหลังจากที่ขู่ว่าจะเล่นงานก้าวไกลเรื่องสถาบันวันนี้ก็ไปยื่นเรื่องเรียบร้อยแล้วที่กกต.นะครับขอให้มีการตรวจสอบกรณีที่สสซึ่งเป็นกรรมการพรรคก้าวไกลไปปราศัยหาเสียงในเวทีที่พิษณุโลกนะครับมีการเหมือนกับมีการบิดสถาบันหรือดึงสถาบันพระมหากษัตริย์เข้ามานะครับคุณ ศรีสุวรรณบอกว่าเนื้อหาส่วนใหญ่เป็นเรื่องปฏิรูปสถาบันนะครับและมีบางขั้นตอนเสี่ยงต่อความผิดตามกฎหมายอาญา 112 นะครับแล้วก็พูดถึงด้วยว่าการปราศัยโดยนำสถาบันพระมหากษัตริย์มาเกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งนั้นผิดข้อห้ามตามระเบียบกกต.ข้อ 17 นะครับดังนั้นก็ขอให้กกต.มีการตรวจสอบนะครับต่อไปนะครับยังไม่ทราบว่ากกต.จะรับเรื่องหรือไม่นะครับแต่คุณศรีสุวรรณเริ่มเอาเรื่องยุบพรรคมาขู่ว่าถ้ากกต.รับเรื่องและตรวจสอบว่าผิดจริงก็จะมีมติเสนอศาลรัฐธรรมนูญให้วินิจฉัยยุบพรรคได้ดังนั้นนะครับเกมการขู่ยุบพรรคการเมืองเริ่มกลับมาแล้วนะครับโดยคุณศรีสุวรรณเช่นเดียวกับก่อนหน้านี้ก็มีการข่มขู่ว่าจะยุบพรรคเพื่อไทยนะครับและในวงการการเมืองนั้นก็เริ่มมีการประเมินกันว่าในสถานการณ์ที่เพื่อไทยมาแรงหรือฝ่ายค้านมาแรงนั้นการเล่นเกมยุบพรรคน่าจะเป็นเกมหลักที่รัฐบาลชุดปัจจุบัน ใช้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับกรณีก้าวไกลประเด็นที่จะโดนก็เป็นเรื่องของการ กล่าวหานะครับว่าก้าวไกลนั้นพาดพิงถึงสถาบันขณะที่กรณีเพื่อไทยนั้นประเด็นที่ฝ่ายรัฐบาลหรือฝ่าย กองหนุนรัฐบาลจะใช้ก็คือเรื่องของการครอบงำพรรคนะครับโดยเฉพาะยิ่งบทบาทของทักษิณชินวัตรน่าจะเป็นประเด็นหนึ่งที่ฝ่ายรัฐบาลใช้ในการหยิบยื่นนะครับในการหาเรื่องยุบพรรคเพื่อไทยนะครับสถานการณ์ของพรรคเสรีรวมไทยเองนะครับพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ก็ยังคงเดินสายในการลงพื้นที่ต่อไปยังไม่มีการเคลื่อนไหวในเชิงจัดปราศัยใหญ่ในเสรีรวมไทยนะครับส่วนใหญ่จะเป็นการลงพื้นที่นะครับในลักษณะการเดินตามชุมชนหรือว่าเดินตามตลาดต่างๆเป็นหลักมากกว่านะครับในการลงพื้นที่ในช่วง 2-3 วันนี้พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าถ้าอยากได้นายกนะครับที่ เช็คบิล3 ป.ทุกคนนะครับก็ขอให้เลือกพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เป็นนายกนะครับ ถ้าอยากให้มีการกวาดล้างการโกงอย่างสิ้นซากก็ขอให้เลือกพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เป็นนายกแต่ก็มีการย้ำอีกเหมือนกันนะครับว่าไม่ปฏิเสธการจับมือกับพลเอกประวิตรหากเพื่อไทยกับพลเอกประวิตรจับมือกันเพราะว่าถ้าไม่ร่วมรัฐบาลกับพลเอกประวิตรและพรรคเพื่อไทยก็แปลว่าต้องไปอยู่กับฝั่งพลเอกประยุทธ์ซึ่งเสรีรวมไทยจุดยืนชัดเจนว่าไม่เอาพลเอกประยุทธ์ดังนั้นก็เป็นความเคลื่อนไหวในเชิงพื้นที่ที่ต้องจับตามองกันต่อไปนะครับกรณีของพรรคประชาชาติเองนะครับมีการลงพื้นที่ที่อำเภอจะนะนะครับแล้วก็เดินสายลงพื้นที่3จังหวัดภาคใต้อย่างต่อเนื่องเพราะว่าประชาชาตินะครับพื้นที่หลักก็คือพื้นที่3จังหวัดภาคใต้ซึ่งในการสำรวจทุกครั้งอาจารย์วันมูฮัมหมัดนอมทานะครับแกนนำพรรคก็อยู่ในชื่อที่ติดอันดับนะครับของแคนดิเดตนายกของคน3จังหวัดตลอดเวลานะครับในกรณีของพรรคก้าวไกลนะครับต้องจับตาดูเป็นพิเศษก็คือการกลับมามีบทบาทของธนาธรซึ่งในช่วงนี้มีการลงพื้นที่นะครับ อย่างต่อเนื่องในฐานะผู้ช่วยหาเสียงนะครับเช่นเดียวกับปิยบุตรและกันพันนิกาวานิชนะครับพันนิกาวานิชเข้าใจว่าในวันที่อีกไม่กี่วันหลังจากนี้ก็จะมีการลงพื้นที่ ไปที่จังหวัดลำปางนะครับแล้วก็ไปที่จังหวัดเชียงใหม่รวมทั้งจังหวัดใกล้เคียงอื่นๆด้วยนะครับไปลำปางวันที่ 23 นะครับจะลง